ไม่มีเกินสี่สิบสี่นะ
ไม่มีครับ
ครับใครมีเกินสี่หมด หมดกันครับ
เปิดครับ
ครับ
เก้าพระครูพัฒนาจิตาภรณ์ด็อกเตอร์ เจ้าคณะตำบลคลองม่วงเขตสองเจ้าวาดวัดสบายเจ้าของสถานที่จัดโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เวลาสมควรแล้วขอกราบอาราธนา พระครูอัครศีลวิสุทธิ์ด็อกเตอร์ เจ้าคณะตำบลปากช่องเขตสามเจ้าวาดวัดบางแก อาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาวิชาพุทธศาสนาได้กล่าวรายงานครับผม
นั่งตามสบาย
กราบเรียนพระเดชพระคุณ ครับกราบเรียนพระเดชพระคุณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ พระเมธีสุตาภรณ์ รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ที่เคารพอย่างสูง กับผม พระครูอัครศิลวิสุทธิ์ ดอกเตอร์ อาจารย์ประจำหลักสูตรวิชาพระพุทธศาสนาคณะพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครราชสีมา ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้เมตตา นะมาเป็นประธาน ปิดโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ประจำปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อย หกสิบเจ็ด ณ วัดซับหวาย ตำบลหนองสลาย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาในครั้งนี้ เกล้ากระผมขอกล่าวรายงานหลัก เหตุผลและวัตถุประสงค์ ในการจัดโครงการพอสังเขป ดังต่อไปนี้ ด้วยสาขาวิชาพระพุทธศาสนาคณะพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครราชสีมา ได้จัดการเรียนการสอน ระดับปริญญาตรี ในหลักสูตรพระพุทธศาสนา นะพุทธบัณฑิตจำนวนหนึ่งสาขา ได้แก่สาขาวิชาพระพุทธศาสนา และหลักสูตรระดับ ประกาศนียบัตรจำนวนสองหลักสูตร ได้แก่หลักสูตรประกาศนียบัตรพระพุทธศาสนา และ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิปัสสนาภาวนา ในระหว่างภาคการศึกษาของทุกปีการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีระเบียบมหาวิทยาลัยว่าด้วยการฝึกภาคปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ไม่น้อยกว่า สิบ วันติดต่อกัน ดังนั้นสาขาวิชาพระพุทธศาสนาจึงเห็นความสำคัญ และได้ดำเนินการจัดโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานของนิสิตขึ้น โดยร่วมกับวัดซับหวาย ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม สิบ วัน เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบ รวมถึงให้นิสิตเป็นผู้มีความรู้ดี เป็นผู้พัฒนากาย เป็นผู้พัฒนาจิตให้สมบูรณ์ด้วยศีลสมาธิปัญญา มีปฏิทาน่าเลื่อมใสตามนวลักษณ์ของมหาวิทยาลัย และเพื่อให้การบริหารด้านการศึกษาของสาขาวิชาพระพุทธศาสนาเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพได้รับผลบรรลุตามวัตถุประสงค์อย่างแท้จริง ในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานครั้งนี้ สาขาวิชาพระพุทธศาสนาได้กราบนิมนต์พระวิปัสสนาจารย์ ผู้มีความรู้กลับมาสอนฝึกอบรมให้นิสิตรวมทั้งพุทธศาสนิกชนทั่วไปได้มีความรู้เกี่ยวกับหลักการปฏิบัติเวลา บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว เกล้ากระผมขอกราบนิมนต์ท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พระมณีสุตตาภรณ์ รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ได้เมตตากล่าวให้โอวาทและปิดโครงการตามสมควรแก่เวลาสืบไปด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
ขอโอกาสท่านคณะผู้บริหาร คณาจารย์และวิปัสสนาจารย์ ทุกรูป ขอความสุขความสวัสดี ต่อท่านพระนิสิตหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา ทุกรูปทุกท่าน ก่อนอื่นขอชื่นชมยินดี อนุ โมทนา กับ ทุกฝ่าย ทั้งส่วนที่เป็นผู้บริหาร มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครราชสีมา และคณะผู้บริหาร อาจารย์ประจำหลักสูตรพระพุทธศาสนา ขาดไม่ได้พระวิปัสสนาจารย์ ได้รับเมตตาจาก ท่านพระครูศรีภาวนาวิกรมทุกๆปี ตั้งแต่ที่เราเริ่ม มีสถาบันการศึกษา ระดับอุดมศึกษา ก็คือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ท่านก็จะได้เมตตา ในการที่เป็นอาจารย์ผู้ มาพา นำพาธรรม ในสิ่งที่ คิดว่าเป็นประโยชน์ ทั้งแก่ตนเองและเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมสังคมประเทศชาติ ตามวิถี ของพวกเราชาวพุทธ นั่นก็คือการปฏิบัติ ทั้งในส่วนที่เป็นวิทยาเขตนครราชสีมา ทั้งในส่วนที่เป็นมหาวิทยาลัยส่วนกลาง ท่านไม่เคย มีข้อแม้เบี่ยงงอน ต้องกราบขอบพระคุณ ใน เมตตาธรรม ของท่าน ทางคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครราชสีมา ก็ได้ ดำเนินการในเรื่องของ ปฏิบัติตามหลักสูตรของ ทุกทุกคณะ ไม่ว่าจะเป็นคณะพุทธ คณะมนุษย์ คณะสังคม คณะครุ ถ้าขึ้นตรงต่อมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแล้ว หลักสูตรจะต้องมีทั้ง หลักสูตรประเภท ทฤษฎี คือเราเรียนรู้วิชาการ ตามตำรับตำราคำบรรยายของ ผู้รับผิดชอบในการบรรยาย และ ทั้งในส่วนที่เป็นภาคปฏิบัติ ถึงแม้ว่าเราบางรูปอาจจะมองว่า ไม่มากนักในสาขา แต่ละสาขา ยกเว้นสาขา วิปัสสนาภาวนา ซึ่งเกิดขึ้นมา สองสาม ปีที่ผ่านมานี้ได้รับอนุมัติ นี้เน้นในเรื่องของการปฏิบัติ แต่ก็ไม่ได้ ปล่อยให้สาขาอื่นๆผ่านไป ก็ยังต้องมี ข้อบังคับ มีระเบียบ ของมหาวิทยาลัย ว่าด้วยการฝึกปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน ตามหลักสติปัฏฐานสี่ ซึ่งเป็นที่ยอมรับ ในนานาอารยประเทศ หรือจะพูดให้เป็นภาษาร่วมยุคก็คือว่าเป็นที่ยอมรับของสากลโลก ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พุทธศาสนา ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นชาวพุทธ ไม่ได้เป็นพระสงฆ์สามเณร ในวงการของ นักการศึกษาก็ดี นักปฏิบัติ นักผู้ แสวงหาความสุข อย่างแท้จริง ความสงบอย่างแท้จริง ยกให้ แนวปฏิบัติตามหลักของพระพุทธศาสนาสติปัฏฐานสี่เนี่ย เป็นสิ่งที่จะให้ได้พบสิ่งที่ต้องการแน่นอน เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จึงวาง ระเบียบวางเกณฑ์ตรงนี้ไว้ ยาวนาน ไม่ยาวนาน จะเป็นคณะไหนก็แล้วแต่ปีไหนก็แล้วแต่จะต้อง ผ่าน ตรงนี้เรียนในทฤษฎี ในเรียนทฤษฎี มาสี่ปี แต่ละปีก็จะต้อง มาลองใช้ มาลองปฏิบัติ ปริญญาตรีเราทุกคณะก็ปีละสิบวัน ปริญญาโทก็ขยายขึ้นไป สิบห้าวัน ปริญญาเอกก็ขยายขึ้นไป สี่สิบห้าวัน หรือ สามสิบวัน ถ้าระเบียบจริงๆเนี่ยจะต้องติดต่อกัน ติดต่อกันไม่ขาดระยะ ยกเว้นมีเหตุจำเป็น เช่นเกิดอาพาธ เจ็บไข้ได้ป่วย อย่างนี้ แต่ว่าในยุคในปัจจุบันภาระ ธุระ ที่เกี่ยวกับพระสงฆ์ ที่เกี่ยวกับนิสิต ที่เป็นคฤหัสถ์ก็ดี ที่เป็นบรรพชิตก็ดี มันมีมาก มีความจำเป็นก็ ยืดหยุ่นกันบ้าง ยืดหยุ่นกัน ท่านที่ได้รับการยืดหยุ่นก็มาเก็บให้ได้เต็มตามจำนวน เราอย่าไปคิดว่า มัน ไม่ได้ประโยชน์ ไม่ได้อะไรที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันที่จริงได้ ได้อย่างมาก ไม่ว่าจะอยู่เป็นพระหรือไม่ได้อยู่เป็นพระ ไม่ว่าจะประกอบอาชีพส่วนตนหรือประกอบอาชีพ ของห้างร้านบริษัทองค์กรรวมไปถึงข้าราชการอะไรต่างๆ ถ้าเราเอาหลักตรงนี้ไปใช้ในการ ปฏิบัติหน้าที่แล้ว ผลดีย่อมเกิดขึ้น แน่นอน สามารถที่จะแก้ไขปัญหาข้อบกพร่องอะไรต่างๆได้ตามหลัก ก็ภูมิใจดีใจตรงนี้ ที่เราทุกท่านทุกคนได้ตั้งใจครบสิบวันเนี่ย มันจะแตกต่างแล้วตอนนี้มองนั่งดูแล้ว มันมันซึมซับเข้าไปโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป และสำคัญยิ่งก็คือสังคมโลก สังคมประเทศไทย สังคมชาวพุทธ ฝากความหวังไว้กับพวกเราผู้ที่เป็นเหล่าพุทธบุตร เหล่าพุทธบุตรไม่แยกว่าเป็นพระ ไม่ว่าจะเป็นเณร ไม่ว่าจะเป็น ฆราวาสญาติโยม ว่าจะเป็นผู้ในการที่จะชี้ทางออกบอกทางให้ ในการที่จะใช้ชีวิตอย่างไร ในโลกปัจจุบันนี้ให้ได้ พบกับความสันติสุข พบกับความสงบสุข แก้ปัญหาได้ แก้ปัญหาถูกทาง ก็หวังพวกเราไว้ ก็ตั้งใจอย่างนั้นก็หวังกันอย่างนั้น ก็คิดว่าพวกเราทุกท่านทุกคนก็ได้ซึมซับแล้ว ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเกรง ไม่ต้องไปกลัว ท่านที่ผ่านการปฏิบัติมาแล้วนี่ ถ้าเป็นปีหนึ่งก็ปีนี้ครั้งปีแรก ก็สิบวัน ปีสองก็ผ่านมาแล้ว วันปีนี้เป็นปีที่สองก็ยี่สิบวันไปแล้ว ปีสามปีสี่ก็รวมไปแล้วนี่สี่สิบกว่าวันเนี่ย แล้วก็เก็บเกี่ยวจากประสบการณ์ต่างๆในห้องเรียน ในห้องเรียนไม่ใช่ว่าจะเรียนเฉพาะทฤษฎี บางครั้งบางขณะที่เคยเป็นผู้บริหารอยู่ที่มหาวิทยาลัยมายาวนานเนี่ย อยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่มหาวิทยาลัยนี่สามสิบสี่ปี สามสิบสี่ปี ก็เห็นเราได้หยิบยื่นสิ่งที่ชาวพุทธจะต้องได้ พวกเราที่เป็นพุทธบุตรจะต้องได้ฝากไว้ว่าหลังจากตรงนี้ไปแล้วนี่ อย่างที่บอกว่าเขาหวัง หวังจากพวกเรามาก หวังบางท่านก็โชคดี บางสถานที่ก็โชคดี มีพวกเราไปอยู่แล้ว พวกเราเป็นแนวให้ เป็นผู้นำให้ แต่บางที่บางขณะก็โชคไม่ค่อยดี อาจจะเป็นหลายปัจจัยก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งผู้ที่จบไปแล้ว ไม่ได้มีองคุณ ไม่ได้มีคุณสมบัติที่จะซึมซับรับเอาสิ่งเหล่านั้นไปเลยไม่กล้าแสดงออก ที่จริงแล้วนี่มันต้องมีความมั่นใจ จึงให้หลักไว้ว่าทั้งหลายทั้งปวงที่เราได้มาอยู่ตรงนี้สิบวัน หรือที่ผ่านๆมาแล้วปฏิบัติมาแล้วนี่ให้เราได้ยืนอยู่บนว่าหนึ่งต้องอดทน สองต้องสนใจ สามไม่ฝ่าฝืน สี่ยืนหยัดอยู่บนหลักการหรืออุดมการณ์ของพวกเรา อดทน อดทนเราก็รู้อยู่แล้ว ไม่ต้องไปอธิบายอะไรมากมายนะ สิ่งที่เราได้มาตรงนี้มันไม่ได้เต็มที่ เพราะ เหตุทั้งจาก ปัจจัยที่เกิดจากตัวเราเองด้วย เหตุที่เกิดขึ้นจากสภาพแวดล้อมสถานที่หรืออะไรต่างๆด้วย มันก็ต้อง อดแล้วก็ทน เมื่อไป ใช้ชีวิตในสังคมในองค์กรในสถาบันใดก็ตาม ก็ได้รับสิ่งที่ไม่เป็น มงคลหู ได้รับการเสนอแนะได้รับการท้วงติงมา ก็เราจะต้องอดทน หา ให้เพิ่มเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไป จากตรงนี้แล้วเนี่ยถ้ายังไม่เต็มที่สถานที่มีมากครูบาอาจารย์ที่มีความชัดเจนในเรื่องของการปฏิบัติตามหลักสติปัฏฐานสี่มีมาก ไปเสริมไปเติมเอาให้มากๆทน ทน สนใจ เสร็จจากการปฏิบัติเสร็จจากการศึกษาเล่าเรียนแล้ว ก็สนใจ สนใจทั้งแนวปฏิบัติ ว่าเราจะเพิ่มอย่างไร ได้แล้วทั้งสนใจในสังคม สังคมว่าสังคมเขาต้องการให้เราไปดูแลให้เราไปช่วยเหลือ ในแง่มุมใดในลักษณะใดอย่างไร ถ้าเราเพียงแค่จบไปแล้ว ก็ให้มันจบไป โดยไม่ใส่ใจโดยไม่สนใจในสิ่งที่เราจะไป ทำในสิ่งที่ เป็นประโยชน์ มันก็เสียเปล่า มันก็เสียเปล่าอยากจะให้เราสนใจ บางครั้งบางขณะ อยู่ที่วัดเรา ยังไม่มีกิจกรรมโครงการในการนำญาติโยมมาปฏิบัติเราก็ใช้หลักตรงนี้ ใช้หลักตรงนี้ที่เราได้นำญาติโยมมาปฏิบัติ พื้นๆไปเรื่อยๆยืนตรงเดินจงกรมเดินอย่างไรนั่งปฏิบัตินั่งอย่างไร มันก็ สามารถที่จะถ่ายทอดกันได้ บางครั้งบางขณะ เราก็ไม่ได้เข้าใจก็มุ่งเอาหลัก เป็นแบบ ที่เราได้ใช้เป็นโดยไม่ได้บูรณาการอะไรต่างๆให้สนใจหน่อย สนใจ ที่ต้องมาย้ำอย่างนี้ประสบการณ์ที่เป็นผู้บริหารในมหาวิทยาลัยก็ดีประสบการณ์ในการเป็น เจ้าคณะผู้ปกครองทั้งในระดับตำบลมาเรื่อยๆจนถึงระดับอำเภอจนมาถึงระดับนี้ ก็จะมีปัญหา ท้วงติงหรือถวายข้อคิดกับสังคมชาวพุทธว่ามหาวิทยาลัยทั้งสองแห่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาจุฬา ผลิตนิสิตปีหนึ่งเป็นพันๆรูปจบออกมาแต่เวลาที่จะ ต้องอาศัยใบบุญจากท่านบ้างให้นำปฏิบัติบ้างหายาก หายาก หายากอย่างนี้เป็นต้นอาจจะเกิดความไม่ ชัดเจนอะไรต่างๆก็ถ้าเราสนใจในข้อวัดปฏิบัติในข้อนำของคณะครูบาอาจารย์อย่างท่านพระครูศรี ขมวดมาเป็นไม่รู้ว่ากี่สิบปีแล้วชัดเจนเลย ชัดเจนหลายๆท่าน ที่เราอยู่ตรงนี้ล้วนแต่มีคุณภาพทั้งนั้นถ้าเราสนใจ นอกจากผ่านกิจกรรมตรงนี้แล้ววันไหนสนใจอยากจะไปขอเมตตาธรรมให้ท่านแนะนำว่าอาจารย์ผมปฏิบัติแล้วมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ จะเพิ่มเติมเสริมตรงไหนจะแก้ไขตรงไหนสนใจ นะครับ ไม่ฝ่าฝืน หนึ่งก็คืออย่าไปฝ่าฝืนหลักการ ของชาวพุทธเรา หลักที่ท่านวางไว้ว่าสติปัฏฐานสี่ให้ปฏิบัติอย่างไร การยืนการเดินการนั่งการนอนการกินทำอย่างไรจึงจะอยู่ในหลักของแนวผู้ปฏิบัติ ก็ขอให้เราได้ยึดในหลักตรงนั้นอย่าฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ นะครับเราก็จะเป็น ที่ยอมรับได้ นะครับ ยึดมั่นในหลักการอุดมการณ์ของพวกเรา หลักการอุดมการณ์ของ พวกเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งศิษย์มจร มีหลักการอุดมการณ์ ตั้งแต่อดีตว่าต้องไม่ดื้อ ต้องไม่หัวแข็ง ต้องไม่แรงน้ำใจ ต้องไม่ไร้ ความกตัญญู อันนี้คือเป็นหลักของพวกเราหลักการ ให้เรายึดอยู่ตรงนี้ไม่ดื้อไม่หัวแข็ง ไม่แรงน้ำใจไม่ไร้กับความกตัญญูอย่าไปถือว่าเราเรียนระดับอุดมศึกษาแล้ว ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกแล้ว หรือท่านบางท่านมี ตำแหน่งทางวิชาการเป็นผสเป็นดร เป็นดรเป็นรสเป็นอะไรต่างๆนะ เราต้องไม่หนีจาก อุดมการณ์ของพวกเรา มีเสียงสะท้อนมาแต่ทุกวันนี้ดีขึ้นแล้วดีขึ้นมาก สะท้อนมาว่าผู้ที่ อยู่ในสถาบันการศึกษามจรก็ดีมมรก็ดีเป็นนิสิตก็ดี มีลักษณะบางลูกนะ ดื้อ คำว่าดื้อนี่ก็คือบอกไม่ฟัง บอกไม่เชื่อ คำว่าบอกตรงนี้คือผู้ ดูแลเรา อาจจะมี สถานะทางวิทยาฐานะต่ำกว่าเราอาจจะเช่นเป็นเจ้าอาวาสเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสเป็นครูบาอาจารย์ไม่ได้จบปริญญาไม่ได้เรียนปริญญาบอกอะไรมักจะไม่ ค่อยเชื่อค่อยฟังดื้อตาม ปกติธรรมชาติของคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ ตรงเนี้ย บางท่านบางคนพูดให้ท่านได้เจ็บช้ำน้ำใจ พูดให้ท่านได้น้อยอกน้อยใจว่า โอ้ คนเก่า เต่าล้านปี ไม่เปิดหูไม่เปิดตา ไม่ทันเขา มันเป็นปกติ อ่า อย่างนี้นี่โดยวัฒนธรรมของชาวพุทธเรา โดยวัฒนธรรมของคนไทยเรานี่รับไม่ได้นะ ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้ว แล้วเราก็สวดกันประจำในบทให้พรโยม อภิวาทนะสีลิสนิจจังวุฒาปจายโน คนที่มีปกติอ่อนน้อม คนที่มีปกติไม่ดื้อ คนที่มีปกติให้เกียรติให้ความเคารพให้ความนับถือ ยอมฟังผู้ที่เจริญกว่าเราเป็นปกติย่อมเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละ อย่างนี้เป็นต้น ดื้อ ขอพวกเราต้องยึดอุดมการณ์ว่าไม่ดื้อ ฟังทุกคน ฟังทุกเรื่อง แล้วก็ไตร่ตรองเอาว่าอันไหนที่เราจะเอาไปใช้ให้มันเป็นประโยชน์ ไม่หัวแข็ง อันนี้ก็มองชัดอยู่แล้ว หัวแข็ง นะ ยังดีนะ สามสี่ ปีมานี้ ไม่มีพิธีการประท้วงกันตามถนนสมัยก่อนนี่มีพระเราบางรูปถือธงนำหน้าเขาเลยนะ เล่นกีฬาสีกับเขาอีก เราอย่าไปเล่นกีฬาสี เราต้องเป็นกรรมการนะครับ อย่าหัวแข็ง อยู่ตรงไหนแล้วถ้าไม่หัวแข็ง อ่อนน้อมเสมอ ถ่อมตนเสมอ ย่อมเป็นที่รักทั้งของมนุษย์อมนุษย์เทวดา แรงน้ำใจ แรงน้ำใจ แรงน้ำใจคืออย่างไร อยู่ในวัด ไม่มีน้ำใจให้กับวัด วัดมีกิจกรรม วัดมีงาน ก็บอกว่าไม่มีเวลา เพราะส่วนมากมีเวลาในเรื่องของการที่จะต้องไปมหาวิทยาลัย นะ จะเป็นตัวอย่างเลยนะ ไม่มีเวลาบิณฑบาต ไม่มีเวลากวาดลานวัด ไม่มีเวลาปลงอาบัติ ไม่มีเวลาทำวัดพระ คือสวดมนต์เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า นะ นี่คือไร้น้ำใจกับวัด มีอยู่หลายครั้งในครั้งก่อนๆเนี่ย พวกผมเป็นผู้บริหารฝากนิสิตให้เข้าอยู่พักอาศัยเพื่อให้ไม่ต้องเดินทางไกล ในวัดใกล้ๆวิทยาเขตเรานี่ บางแห่งนี่บอกว่าไม่เอา ปกครองยาก ต้องอ้างเหตุอ้างผลอาศัยตำแหน่งทางการปกครองเข้าไปพูด เขาก็มีข้อแม้ว่าถ้าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ได้ แต่ต้องทดลองก่อนนะ แต่ตอนหลังๆนี้พวกเราปรับตัวกัน ปรับตัวได้ก็ไม่เป็นปัญหาในเรื่องเหล่านี้ก็ฝากไว้นะครับ จะถึงกับว่า นอนไม่รู้เวล่ำเวลาอะไรต่างๆ เขียนไว้หน้าห้องว่านอนห้ามปลุก ลุกห้ามใช้ ปลุกได้ถ้าให้ไปกิจนิมนต์ อย่างนี้นี่หนักนะ ไม่ยืนอยู่ในบนหลักอุดมการณ์ของพวกเรานะ ต้องว่า นอนปลุกได้ ลุกขึ้นมาแล้วใช้ได้ทุกงาน นะใช้ได้ทุกงานจิตอาสา <laughs> นะครับแรงน้ำใจไร้กับความกตัญญูไม่ต้องแปล นิสิตของมจร ต้องยืนอยู่บน หลักการอุดมการณ์ดังนี้ อยู่ตรงไหนใครเขาก็อยากได้ ไปตรงไหนใครเขาก็เรียกหา อยู่ตรง ที่ใด ลำบากยากเข็ญอย่างไรคนเขาก็ไปมาหาสู่เพราะมีผลงานปรากฏ ดูเยี่ยงอย่างครูบาอาจารย์เราหลายหลายรูป รุ่นพี่เราหลายหลายรูป พบความสำเร็จในการใช้ชีวิต อยู่เป็นบรรพชิตก็เจริญก้าวหน้า ใน ยศในตำแหน่ง ศึกษาลาเพศไปก็มีเกียรติยศชื่อเสียงทำประโยชน์แก่สังคม ขอพวกเราทั้งหลายได้ มีความตระหนักในเรื่องเหล่านี้อย่าให้ได้เสียที ในสิ่งที่ เขา ที่รออยู่ ข้างนอก ได้ผิดหวังกับพวกเราเพื่ออะไรก็คือเพื่อเราด้วยเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อรุ่นหลังของเราด้วย มีอะไรเขาก็ได้ดูแล ช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างวันนี้ มาอยู่ตรงนี้ญาติโยมก็ชื่นใจ ญาติโยมก็ภูมิใจว่าได้มีโอกาสได้อุปถัมภ์บำรุงผู้ที่จะ นำพาสังคม นำพาสังคมนำพาชาติศาสนาให้เจริญก้าวหน้า มีที่หวังได้ มีที่หวังได้ภูมิใจยากลำบากในการ ประกอบสัมมาอาชีพเหน็ดเหนื่อยค่าเงินตรามันน้อยแต่ว่าก็แบ่งสรรปันส่วนที่ได้มาจากแรงกายของตนเองก็ดีลูกหลานหยิบยื่นให้ก็ดีมาจัดหาอาหารหวานข้าวมาทำบุญใส่บาตรให้กับพวกเราขอให้พวกเราได้ เกิดความตระหนักในเรื่องเหล่านี้และก็ฝากไว้อย่างที่บอกว่าอดทน สนใจ ไม่ฝ่าฝืน ยืนหยัดอยู่บนหลักอุดมการณ์ของพวกเรา เราก็จะนำพา ชาติศาสนาสังคมของเราให้พบกับความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ในนามของประธานที่ได้รับ ความ กรุณาจากทางผู้บริหารท่านอาจารย์พระวิปัสสนาจารย์และก็เจ้าอาวาสให้มาเป็นประธานในการปิดโครงการในวันนี้ขอ อำนวยอวยพรอ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่เราเคารพรักนับถือนั่นก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และสิ่งที่เราให้การยอมรับกราบไหว้ ไม่ว่าจะเป็นทิพวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณยามของ คุณย่าโม เจ้าพ่อเขาใหญ่ ทั้งหลายทั้งปวง จงด้วยช่วยหนุนเสริมเติมให้ชีวิตของพวกเรา ทั้งที่เป็นผู้บริหาร ทั้งที่เป็นผู้ปฏิบัติ และทั้งที่เป็นผู้สนับสนุน ได้พบกับสิ่งที่มนุษย์เราพึงหวังอยากมีอยากได้ นั่นมันก็คือสุขกายสุขใจ เจริญทั้งในด้านของยศตำแหน่งหน้าที่การงาน เจริญทั้งในเรื่องของอายุ โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
ขอปิด โครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานของคณะพุทธศาสตร์ ชั้นระดับปริญญาตรีแห่งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครราชสีมา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
สาธุนิมนต์คุกเข่าครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยกันครับ กราบ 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 ขอกราบอาราธนาท่านพระครูภัทรศีลวิสุทธิ์ด็อกเตอร์ได้ถวาย เครื่องสักการะกับเทพ สาธุครับลำดับต่อไปได้ขอความเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้มอบวุฒิบัตรแก่ผู้เข้า